เอาค่ะเหมือนมีสุนเลียนเนาะเข้ามาด้วยกาขำ ตีลอย อ๋อจะตีลอยนะตี ตีโคใหม่เนาะโคกลางหาวนะ ในเฮือนนายเหงเยอะ <laughs> นายเหงก็แล้วล่ะนายเหง ก็ยอมไหมนะ ให้ดีกว่ามูเนาะ อ๋อก็ยอมไหมนะ กาขำกากวามแหละ ตั้งบนเนี่ยเป็นสายไว้แล้วนะ มาขำน้ำ ฮู้ ฮัลโหลตั้งบนในกาขำนำไปโทนะ แต่มีสองลำหลอดมาสองลำอ่ะ คนตัวนำเจ้าล่ะ เนยน้อง มามาตัวอีกเหรอฮะ เออมาส
ตั้งวันนะ
มามาสนใจงะอะไรก็ตัวก็ตัวบ่อยนู้น ฮัลโหล นี่ฮะโข โอ้ยาม น้ำนองได้ไปข้ามหมอแน่นอน ได้ไปข้ามหมอบรถเครื่องได้มาอะไรอ่ะ ฮัทเจอ ฮัทเจอฮัทเจอ เอ๊ะ เหมือนหือ
นี่คือก้าวบนมา
ซึ้งซึ้ง มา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 
เรา
เฮ้ยก็เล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 ย
จองจองคู่เขา
ก็เลยก็ ได้ไหนมาเอาจองในส่งมันดีกามาขึ้นในหน้าเฮือนภายนั่นน่ะ
อันนี้ เพื่อนตั้งใจให้นั่งเหรอ
ไหนไหนปันปันเจ้าคู่มาเจ้าคู่มีบุญ
เพื่อนตั้งใจเดี๋ยวเพื่อนนั่งเหรอ
ไหนไหนเฮือนนั่นกึดเขียวเขียวกึดไว้นั่น อันนั้นน่ะนั่นอันรถเครื่องเขียวเขียว เออเออน่ะ เอาจองปันเจ้าคู่มาน่ะ หน้ามีในกลางนี่มันไปลงมา เออ เอาล่ะเข้มน่ะ ใครขึ้นไหนปล่อยสั่งลองมองห้องเอาไง <laughs> อัลล่ะ ขึ้นแต่ขึ้นวะ มันเคยขึ้นเอาแน่ ฮัลโหล ขึ้นไหนเฮ้ขึ้นแต่ขึ้นวะเฮ้ หลอนก็ ชอบมันก่อนนี่ไหนตัวนาง มาตัวทำเบิ่นก่อนแล้วนี่ อะไรเฮ้ กลุ่มถ่ายกันประหลัดรวมให้ทุกข้าเนี่ย ฮัลโหลเว้ยก็ ต่อต่อเหรอ อืม กาขำกาขำ อืมจ่อยก่อนนะสภาวะมันหนึ่งปอก มาโดย โอ้สันนะค่อยสันนะสันนะ สันนะ สันนะสันนะ อืม จ่อหินนักไว้ได้ เตยกว่าลอยๆคันเนาะ เตยเอาลอยๆ อันไหนมันสูงนะฮัลโหลน่าดูดูสูงสูงนี่จ้ะ <laughs> เกี่ยวไว้ เนี่ยน้องมันรู้จัดน้ำเปิ้นไอ้ ฮัลโหล สาธุ ฮัลโหลคนปั่นแห้ง โอ้แก เนี่ยไม่ออก เก็กว่าอะไรนาย <laughs> โอ้โห เงยนั่นนะ ฮัตตะ เกียมอากนปั่นแห้งฝั่งไหนเคนนำไปฝั่งปุ่นได้ไหม <laughs> ปั่นแห้งในแห้งเขานำอ่ะเนาะ เฮ้อเอากับพี่ด้วยบุญ
အဲ့ဒါခဲရကိစ္စ
อืม มันสูงค่า เออคำเท่าไหน อ๋องกว่าอะไรรู้นั่นมือเนี่ยกา มือมือ อือ บูฮู อืมต้องไว้ได้พอได้มาหลีเมืองปั่นกำไหน เผื่อได้ใครมาหลีเมืองปั่น อืม อ่าล่ะปั่นแห้งกันเลยหลีเตะ ตาลงอ่ะจอยกันสั่นในแก่ เขาได้ เขาได้ไปใครไปมือเวียงอ่ะเขาได้ ฮัลโหลนี่เป็นคีนะฮะ <laughs> เกี่ยวกันเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้ฟ้า ฮัลโหล ยามองกันก็ได้คำนี้ ฮู้ฮู้ ในก่อนน้ำ <laughs> ฮัลโหลไม่นายกับข้างนอก โดยดอกบัวสุดนั่นฮะนะทำเราบุญเนี่ยไม่สงขะสาธุกะ